หากเพื่อนๆกำลังมองหาร้านเติมเกมที่มีคุณภาพถูกและดีปลอดภัยไว้ใจได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ผมมีเว็บดีๆมาแนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับผมนั่นก็คือพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมายการันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้งานบริการจริงมากกว่า หนึ่งแสน คน มีเกมให้เลือกเติมได้มากมายเติมถูกเติมไวเติมได้ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแถมยังมีเกม League of Legends WildRift ด้วยนะเพียงแค่ใช้ Riot ไอ ดี เท่านั้นมีโปรโมชั่นเพียบ เปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูนะครับผมระหว่างการเติมเกมผ่านหน้า Clever Pay กับการเติมเกมผ่านหน้าเว็บเกม League of Legends WildRift จะเห็นได้ว่าเราสามารถประหยัดการเติมเกมได้ค่อนข้างเยอะเลยและการเติมผ่านเว็บนี้ทุกๆยอด หนึ่งร้อย บาทจะทำให้เพื่อนๆได้รับคอหนึ่งเหรียญนะครับไอคอตรงนี้จะสามารถเอามาเป็นส่วนลดให้กับการเติมในครั้งถัดๆไปได้และถ้าเกิดนำโค้ดของผมไปใส่นะครับผมก็จะได้รับส่วนลดเพิ่มอีกนะ เปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับแล้วอย่าลืมใส่โค้ด Kha'Zix เพื่อรับส่วนลดเพิ่มเติมอีกนะ เอาเลยครับผมสำหรับคู่เอกในวันนี้นะครับผมฝั่งสีฟ้าได้แก่ตัวละครของ Kha'Zix อยู่ในตำแหน่ง jungle นะก็ต้องมาเจอกับ ผู้ท้าชิงฝั่งสีแดงนะครับผมซึ่งเป็นคู่ปรับกันมานานแสนนานนั่นก็คือตัวละครของ Rengar นั่นเองนะครับ ก็ผลบทสรุปของความเป็นสุดยอดนักล่านะจะจบลงในแมตช์นี้นะครับผมมาดูกันว่าใครจะอยู่หรือใครจะไป Rengar จะได้หัวของ Kha'Zix ไปหรือ Kha'Zix จะได้กิน Rengar เดี๋ยวเรามารับชมกันในแมตช์นี้กันเลย แล้วตอนนี้ทางฝั่งสีฟ้าเก็บ first blood ไปแล้วเป็นตัวของมอร์กาน่ากับลูเซียนนะแต่ว่าเราไม่ได้โฟกัสที่เลนอื่นนะตอนนี้เราจะมาโฟกัสกันที่ Rengar กับ Kha'Zix นะครับแล้วตอนนี้ Kha'Zix ทำการเดินมาเจอวอร์ดแล้วแล้วเห็น Rengar กำลังตี buff ฟ้าอยู่ เอาละครับผมตั๊กแตนตัวนี้ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับเห็นเลือดของ buff ฟ้ากระโดดใส่แล้วครับทำการที่จะแย่ง buff ฟ้าของ Rengar ไปนะโอเคแต่ว่าเหมือนทางลูเซียนจะเข้ามาช่วยนะแต่มอร์กาน่าก็เข้ามาช่วยกัน Rengar กระโดดใส่ Kha'Zix Kha'Zix แฟดหนีไปแล้วครับจังหวะนี้ยังไงครับโอ้โห Rengar ตามเข้ามาแต่ว่าโดน first blood ไปนะครับผมไม่ใช่ first blood สิ first blood ไปแล้วแต่ว่าตายไปนะเป็นตัวของวาเลเนียทำการฆ่าไป โอเคแต่ฝั่งของสีฟ้ามีเยอะกว่านะโอเคทีนี้ยังไงครับเหมือน Kha'Zix พยายามจะหิวปูแต่ว่าอาคาริกระโดดเข้ามาล้วงข้างหลังแต่ว่า Kha'Zix กระโดดเก็บอาคาริไปได้นะแต่เหมือน Kha'Zix จะไม่หิวปูแล้วปล่อยให้เอสเรียวเทสเอาปูตรงนี้ไปแล้ว Kha'Zix ทำการ warp กลับบ้านนั่นเองแหม่มาถึงต้นเกมก็เดือดแล้วนะสำหรับคู่นี้ โอเคครับแล้วตอนนี้ Rengar กับ Kha'Zix เดินมาเจอกันที่ปูบนอีกแล้วแล้ว Kha'Zix กระโดดใส่ไปเลยแล้วครับคู่ก็ทำการ smite ปูไปแต่ว่าใครได้ครับช็อตนี้แต่ตัวของกาเลนนั้นโดนแจ็คฆ่าไปแล้ว Kha'Zix พยายามจะเข้ามาเก็บ kill ให้แล้วเคแล้วแจ็คก็ตายไปนะ Rengar มาช่วยไม่ทันนะ อ่าครับผมตอนนี้กำลังดุเดือดเลยนะครับผม Kha'Zix ก็ทำการมากันเลนให้กับตัวละครของทีมฝั่งเขานะแล้วก็เปิด map ไปด้านบนครับ โอเคแล้วเหมือนว่าปูนั้นจะเป็นฝั่งของ Rengar ที่ที่ทำการ smite แม่นกว่านะแล้วตอนนี้ Kha'Zix ก็ทำการมาเก็บ buff ฟ้าของตัวเองไปแล้วนะ ตอนนี้ Kha'Zix กำลังฟาร์มอยู่ว่ามีมอร์กาน่ามายืนโซนให้ครับเปิด map คุมพื้นที่ไปแล้วเหมือนจะเห็นเลนก้าเดินอยู่แวบๆนะอยู่ในหญ้าอ้าวแล้วตอนนี้มอร์กาน่าล็อกเลนก้าได้ Kha'Zix ทำไง Kha'Zix กระโดดเข้าไปหรือเปล่าไม่กระโดดครับเดินเข้าไปปาดตรงๆเลยแล้วก็เก็บ kill ของเลนก้าไปได้นะโอ้แล้วเลนก้าก็โดนไปอีกหนึ่งตัวแล้วครับช็อตนี้แล้ว Kha'Zix ก็ทำการเก็บ buff แดงต่อนะ ตอนนี้เหมือน Kha'Zix กำลังจะมาทำเกมทางด้านล่างนะทางล่างมีการบวกกันนะแต่ว่า Kha'Zix เข้ามาซ้อนครับโอ้โหแล้วก็โดดเก็บตัวของลูเซียนไปได้อีกหนึ่ง kill แต่ว่าเทสรอดไปได้นะ แต่เรามาดูกันนะว่า Kha'Zix จะเดินไปหาเลนก้าอีกแล้วครับโอ้โหใจเขามุ่งมากแล้วเจอ buff ฟ้า จังหวะนี้ทำการเวทอย่างแน่นอนนะผมเดินเข้ามาพุ่มหญ้าดูซิมีเลนก้าดักอยู่หรือเปล่าไม่มีนะเหมือน buff ฟ้าตัวนี้จะเป็นของ Kha'Zix ไปอีกหนึ่งแล้วเหมือน Kha'Zix จะไม่จบแค่ buff ฟ้านะ Kha'Zix จะไปเอาปูด้วยหรือเปล่าโอ้ไม่ครับแต่ว่าเลนก้าทำการเก็บตัวของกาเลนไป แล้ว Kha'Zix จังหวะนี้เห็นเลือดของเทสนั้นน่ากินมากๆแล้ววับกลับบ้านแบบนี้กระโดดเข้าไป smite หนึ่งที โอ้ยต่อยไวสไปครับผมฆ่าไปได้หนึ่ง kill แล้วโอลินเริ่มพันกันแล้ว แล้วลูเซียนกำลังเดินมากันบ้านนะดีนะถ้าลูเซียนมาไม่ทันเมื่อกี้ที่โดนเพจป้อมอีกนะเงินห่างเลยนะ ตอนนี้อีกประมาณสิบกว่าวินะครับผมก็มังกรจะเกิดนะแล้วเหมือน Kha'Zix จะกลับบ้านไปเตรียมตัวสำหรับ fight มังกรรอบนี้เอาแต่ไม่กลับครับผมยังไงครับเอาแล้วเดินมาเจอกับเลนก้าจังหวะนี้โอ้ไงเลือดไปต่อครับแต่ก็ไม่กลัวครับกระโดดใส่ตัวของเลนก้าไปเลยแล้วปาดไปอีกหนึ่งทีแล้วเหมือน Kha'Zix จะเก็บไปได้อีกหนึ่ง kill แต่อาคาริเข้ามาช่วยตัวของเลนก้าแลก kill ไปได้นะ โอ้โหดุเดือดจริงๆนะสำหรับเจ้าป่าสองตัวนี้ โอเคแล้วฝั่งสีฟ้าก็ทำการเก็บมังกรไฟไปได้แล้วนะจังหวะนี้บอกเลยว่ามังกรไฟนี่มีผลเสียต่อทั้ง Kha'Zix และเลนก้าอย่างมากนะพอพุ่มหญ้าหายไปมุมแอบก็น้อยลงทำให้เลนก้ากับ Kha'Zix ใช้ passive ได้น้อยลงนั่นเองเพิ่มความตื่นเต้นเข้าไปอีกนะครับแล้วตอนนี้เลนก้ากับ Kha'Zix น่าจะเจอกันที่ Rift โอเคแล้วเลนก้ากำลังทำการเปิด Rift พอดีโอ้โหแล้วโดน Rift โหม่งกระแทกไปหนึ่งทีแต่ว่า Kha'Zix ก็ทำการตี Rift ต่อเลยครับแล้วเหมือนเลนก้าจะไม่สู้หรือเปล่าน่าจะต้องปล่อย Rift ตัวนี้ไปหนึ่งตัวพอทีมของ Kha'Zix มากันถึงสี่ตัวเลย แล้วก็ได้ Rift ไปอีกหนึ่งครับได้ทั้งมังกรได้ทั้ง Rift เอาแล้วเดินไปเจอเทสตรงนั้นยังไงครับแล้วเหมือน Kha'Zix จะเดินมาที่เลนกลางนะ ก็มุ่งมากครับผมจะมาเอาตรงตัวของ first turret เลนกลางนั่นเองแล้วก็ทำการปล่อย Rift หรือเปล่าปล่อยแล้วครับผมจังหวะนี้โอเคน่าจะแตกไปที่เรียบร้อยแล้วอาคาริกับลูเซียนน่าจะกันไม่ทันแล้ว Kha'Zix ก็ถอย ยังไงครับแล้วเหมือนจะไม่ถอยมีลังเลกดสแกนเอาไม่มีวอร์ดจังหวะนี้อ้าวแล้วตัวของลูเซียนไม่เห็นกับอาคาริอ้าวแล้วสไลด์ไม่แบ่งนี้โดน Kha'Zix เก็บ kill ไปอีกหนึ่งตัวครับโดนเอ็กซอร์ไม่ทันแล้วตายไปแล้วเอาครับยังไงครับจังหวะนี้เป็นการ fight กันหนึ่งหนึ่งระหว่างอาคาริกับ Kha'Zix อยู่ในหมอกยังไงต่างคนต่างหายตัวเอากระโดดตามมาอึ๊บปุ๊บยังไงปบเขาย่าโอ้โหแล้วปาดเก็บ double kill ไปครับผมเป็นหนึ่ง หนึ่งรุมสองนะครับผมสองตัวก็ไม่หวั่นนะครับผมแปดสิบให้สองนะน้ำหนัก Kha'Zix ตัวนี้มันเดือดจริงๆแล้วได้ buff แดงไปแล้วนี่ก็ทำการ warp กลับบ้านแล้ว แล้วเหมือนตอนนี้วลาดิเมียร์กับอ่าตัวของวลาดิเมียร์เสียป้อมไปโดนแจ็คหลอยแล้วแจ็คกำลังจะกลับบ้านแล้ว Kha'Zix มาเปิดสแกนอย่างนี้กระโดดไปเอ้าแล้วเหมือนจะมีวอร์ดตรงนี้ยังไงครับเดินเข้าย่าไปโอ้โหแล้วกระโดดเข้ามาพร้อมกันแบบนี้เลนก้ากับแจ็คแต่ว่า Kha'Zix กดหายตัวครับตีไม่ได้ครับแต่วลาดิเมียร์เข้ามาช่วยโดนปาดไปครับแจ็คตายไปเลนกาสู้ไม่ได้ครับถอยไปแล้วจังหวะนี้กำลังเดินเข้าบ้านโอ้โหแต่ถึงไม่ทันครับมีดมันยาวเกินครับปาดเก็บ double kill ตัวของเลนก้ากับแจ็คไปอีกนะอู้ตอนนี้แบบทิ้งห่างกันเรื่อยๆนะสำหรับตัวละครของ Kha'Zix กับเลนก้านะ สุดๆไปเลยครับไอเลนก้าตัวนี้กับไอ Kha'Zix ตัวนี้นะครับผมมันเดือดจริงๆนะ แล้วเหมือนทางด้านเอสเรียวนะครับจะโดนอาคาริฆ่าตายแต่ว่าจะตายแล้ว Kha'Zix กระโดดเข้ามาปาดไปอีกหนึ่ง kill ครับแล้วเหมือน Kha'Zix จะเห็นถึงจิตสังหารบางอย่างจะเดินเข้าตรง buff ฟ้า แล้วเจอ Rengar กำลังตี buff ฟ้าอยู่ยังไงครับ smite ไปโอ้แต่ไม่ได้ครับแต่ Rengar smite แย่งไปแล้วเหมือน Rengar กด ulti นะดวงตาขึ้นบนหัว Kha'Zix เอาแล้วจังหวะนี้ Kha'Zix จะทำยังไง Kha'Zix จะทำยังไง Kha'Zix ต้องถอยแล้วครับ Kha'Zix ต้องถอยแล้วไม่รู้ Rengar อยู่ตรงไหนแล้วข้างหน้ามีแจ็คอยู่อีกแล้วครับคู่เดิมเลยแล้ว Rengar กระโดดเข้ามาใส่ Kha'Zix จังหวะนี้ยังไงครับกระโดดปาดโอ้โหแล้วเหมือน Rengar จะตายเองนะ Kha'Zix กดสัญญายื้อเวลาเอาไว้กระโดดหายตัวปาดไปอีกหนึ่ง kill ครับโอ้โหเชื่อได้ว่าสองตัวก็เอาเขาไม่ลงแล้วครับตอนนี้แล้วตัวของ Kha'Zix ก็มาตี golem ตรงนี้ยังไงครับผมแล้วตัวของแจ็ค ก็หายไปแล้วแล้ว Kha'Zix ก็ทำการฟาร์มไปเรื่อยๆแล้วตอนนี้ก็ทิ้งห่างไปเรื่อยแจ็คโผล่มาแล้ว Kha'Zix มุ่งมากครับความแค้นที่มีจังหวะนี้เหมือนจะไปเดินอ้อมข้างหลัง แล้วเหมือนตัวของแจ็คจะรู้ตัวแล้วนะครับผมแล้ว Kha'Zix กระโดดอ้อมมาตรงนี้ตีฮันนี่ฟุตโอเคแจ็คไม่พูดพร่ำทำเพลงครับกระโดดควงใส่ก่อนเลยครับแต่ว่าโดน Kha'Zix เก็บไปอีกหนึ่ง kill ครับผมโอ้โห บอกไปเลยว่าเอาเขาไม่อยู่แล้วครับตอนนี้ระหว่าง Kha'Zix กับ Rengar ตอนนี้ทิ้งห่างกันเรื่อยๆแล้ว และในตอนนี้มังกรน้ำแข็งก็ทำการเกิดไปแล้วแล้วแจ็คทำการ kill ของตัวมอร์กาน่าไปนะโดน shutdown ไปแล้วมอร์กาน่าทีมฝั่งของ Kha'Zix แต่ว่ากำลัง warp กลับแบบนี้แต่ลูเซียนโดนปาดหัวขาดไปครับโดน legendary kill ไปแล้ว แจ็คกำลังโดนปิดล้อมโดยทางของวลาดิเมียร์นะครับผมแต่ว่าเหมือน Kha'Zix ไม่ได้ปิดล้อมนะวลาดิเมียร์ไปเล่นคนเดียวครับเพราะ Kha'Zix สนใจที่มังกรตัวนี้นะครับผมจะเอา buff มังกรมาสู้กับ Rengar แล้วแจ็ค ทำการตบ kill วลาดิเมียร์ตายไปถ้าวลาดิเมียร์โดน shutdown อาคาริเดินมาแบบนี้ยังไงครับแต่ Kha'Zix ยังมุ่งอยู่โอเคแล้วก็ทำการเก็บมังกรไปได้แล้วเหมือน Kha'Zix จะโดนอาคาริล่าหัวแล้วยังไงครับแต่เอสเรียวเข้ามาช่วยไว้ทันแล้วก็โดนเอสเรียวเก็บ kill ไปนะสำหรับตัวของอาคารินี่ครับผม Rengar ก็ตอนนี้ก็ทำอะไรไม่ค่อยได้แล้วนะตามเพื่อนไม่ทันนะเราก็ตายไปด้วยหรือเปล่าจากไฟเมื่อกี้ แล้วเหมือนตัวของ Kha'Zix จะเห็นตัวของ Rengar นะก็เดินเข้ามาเปิด กะจะเปิดเลยแต่ตัวของ Rengar วิ่งหนีไปทางด้านบนแล้วมอร์กาน่าเดินขึ้นไปอย่างนี้ ตัวของ Rengar อยู่ไหนไม่รู้นะแต่ Kha'Zix ตอนนี้ทำการดันบ้านรอและเก็บฮันนี่ฟุตแต่เหมือนจะมุ่งเน้นไปที่ป้อมกลางแล้วเหมือนจะเจอตัวของ Rengar แล้วค่ะ Rengar กระโดดใส่ Kha'Zix ก่อนเลยแล้ว Kha'Zix กระโดดหนีไปเพราะมีตัวของเทสอยู่นะครับผมลูเซียนโผล่มาอีกสามตัวเลยนะตอนนี้ เอาแล้วครับผมเหมือน Kha'Zix จ้องจะเอาคืนอยู่นะ buff ฟ้าตัวนี้มี fight แน่นอนนะโอเค Rengar มันจะเปิด ยังไงครับผม นี่ Kha'Zix กำลังดูจังหวะครับดูจังหวะโอเคแล้วเหมือนจะแย่ง buff ฟ้าไปได้อีกหนึ่งอะโอ้โห Rengar เสียทุกอย่างครับ Kha'Zix ตัวนี้มันไม่ปล่อยให้ฟาร์มจริงๆนะแล้วกระโดดเข้าไปโอ้โหแต่ว่าตัวของว่าเทสโดนล็อกนะเดี๋ยวเก็บ kill ของมอร์กาน่าไปแล้วเหมือน Rengar จะกด ulti หรือเปล่า ยังไงครับผมแล้ว Rengar ก็โผล่ไปตรงด้านกลางแล้วส่วน Kha'Zix ก็ทำการดันล่างกับตัวของเอสเรียวไปนะ โอ้โหดุเดือดจริงๆครับสำหรับ fight นี้นะ ตัวของ Kha'Zix นี่แบบว่าพยายามกดดัน Rengar ทุกทางเลยนะ แม่ Rengar จะพลิกสถานการณ์กลับมายังไงถ้าเหมือน Rengar ก็ไปกินกาเลนอีกแล้วแต่ตัวของ Rengar ก็โดนบาราเนียสูบเลือดจนหมดตัวไปเหมือนเดิมนะ และเหมือนตอนนี้ Kha'Zix กด ulti มาเจอตัวของแจ็คนะแจ็คกำลังวิ่งหนีจากการถูกไล่ฆ่าของตัวของ Kha'Zix นะแล้วครับตอนนี้ Kha'Zix ไม่สนอะไรทั้งนั้นปาดหัวขาดไป legendary เป็นของ Kha'Zix ไปแล้วตอนนี้ทำการเก็บ golem ไปแล้วเพราะว่าตัวของ Rengar ไม่โผล่มาหา Kha'Zix แล้วนะนะจังหวะนี้ อาจจะไม่เห็น Demise Duel นะครับผมเพราะตอนนี้เกมอาจจะจบก่อนหรือเปล่าแล้ว Kha'Zix ทำการ อีโวครบสาม skill แล้วนะ แล้วกำลังมุ่งตรงไปที่ Baron ครับสั่งเพื่อนแล้วตอนนี้ไป Baron Rengar อยู่ทางด้านล่างนะครับเหมือน ตัวของทีมฝั่งสีแดงน่าจะสู้ยากแล้วถ้าได้ Baron ตัวนี้ไปนะแล้วการเล่นทำการโซนปักวอร์ดไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วฝั่งของสีแดงก็ยังทำอะไรไม่ได้อยู่ดีนะเพราะต้องทำการดัน creep ที่กำลังเข้าไปในเลนนะครับเข้าไปในเลนของตัวเองแล้ว ตอนนี้ Rengar อยู่ไหนไม่รู้เหมือนกัน Rengar ก็น่าจะรู้ว่าเสีย Baron ไปแล้วแต่ก็ทำอะไรไม่ได้นะ Kha'Zix กระโดดใส่ตัวของอาคาริอาคาริกดหมอกยังไงหลบอยู่ในหมอกสักพักหนึ่งจะหาตัวเจอหรือไม่แต่มอร์กาน่ากระโดดมาไม่ใช่กระโดดสิกด ulti แล้วเปิดเผยตัวของอาคาริโดนผ้าหัวขาดไปเทสเกี่ยวตัวของมอร์กาน่าไปแล้วเทสพุ่งเข้ามากลางวงไฟแบบนี้โดน Kha'Zix ปาดหัวขาดไปหนึ่งตัวแล้ว Kha'Zix เห็น Rengar แล้วมุ่งมากเดินตรงไปหา Rengar Rengar จะปาเชือกใส่แต่ว่า Kha'Zix รู้ทันแต่ว่า Rengar โดนล็อกจังหวะนี้ Kha'Zix ทำยังไง แต่ว่าอยู่ในบ้านทำอะไรไม่ได้นะ ยังไงครับยังไงครับตอนนี้ดุเดือดด้วยพลาด Rengar ยังลบล็อกของอาเอ้ยหลบล็อกของอาคาริได้อยู่เอ้ยแล้วมอร์กาน่าสิพูดผิดโอ้ แฮปโอ้โหแล้วโดนดังหัวไปตัวของแจ็คครับผม ยังไงยังไงจังหวะนี้แล้วโอ้โหป้อมกลางแตกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว Rengar พยายามจะมากันทางด้านของเลนบน แล้ว Kha'Zix กระโดดใส่ปาดหัวขาดไปอีกหนึ่งทีครับติด collector เป็น legendary ของ Kha'Zix อีกแล้วนะครับผม โอ้มีการกดมัดเจ็ดขิงไปหนึ่งทีครับสำหรับตัวของ Kha'Zix นะอาคาริก็เดินบ้านเขาหนึ่งโดนไปอีกหนึ่งตัวครับโดนล็อกเลยครับเดินตรงๆแบบนี้ Kha'Zix ทำการยืนนิ่งนิดนึงนะโอ้โหแล้ววาลาดิเมีย combo ไปหนึ่งชุด ตัวของลูเซียนจะตายแล้วกดแฟตปล่อยวอสไปไปแต่ว่าตัวของลูเซียนยังไม่ตายนะ ยังไงครับตอนนี้เหลือเพียงแค่ support กับ carry เท่านั้นพยายามกันบ้านอยู่แต่ Kha'Zix กระโดดใส่แบบนี้โอ้โหแล้วก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับ แมตช์นี้นะครับผมเป็นชัยชนะของ Kha'Zix แบบขาดลอยเลยนี่ครับผม เรียกได้ว่า Kha'Zix ที่กดตัวของ Rengar ทั้งเกมเลยนะแบบไม่ให้ฟ้าไม่ให้เล่นกันเลยเจอหน้านี่โดดใส่อย่างเดียวขนาดเลือดน้อยกว่ายังใส่นะดุเดือดจริงๆสำหรับเจ้าตั๊กแตนตัวนี้นะครับ
เอาละครับพวกไปต่อ